มาสุดหน้าผู้เดียวนี่โอ้ยย่างหมดมือหมดเว้นเลย <laughs> 6-7 ชั่วโมงคันมาผู้เดียว บ่ได้ยาก มันแดดอ้าวนี่วัดน้อยๆ โอ้บ่อนเป็นหนังสือ วัดน้อยๆ น้อยเนาะ วัดน้อยๆ ได้กินแล้วก็แซ่บแล้ว อ่ะใส่ซิปไปนี่ อันนี้เป็นบ้านพักตอนนั้นคือเป็นห้านอาหาร ขุมเด้อ บ้านเสียงมวนเสียงมวน บ่ลีแดดยังแดดอยู่ ขึ้นห้อง มาแต่ vientiane พุ่นนะกำแพงนคร โอ้เลยห้านอาหารนั่นอยู่พี่ตอนนั้น หลงเฮือน งามเนาะ ตัวเก่าสั้นถึงสั้นหลุมเพิ่น เฮ็ดเป็นอันนั้น ปูน เด้ วัดจุมคอง นี่ตัวนี้ ร้านอาหารชนเผ่าตัวนี้บ่นี่ละแม่นละ1962ตอนนั้นเด้ร้านอาหารชนเผ่านี่เป็ดเข้าวัดนี้ วัดนั้นเป็ดบ่ได้เข้าเทื่อนี่ วันนี้เคยเข้าแล้วก็ตอน2012มานางสังขารก็เข้าไปแล้ว เอาไว้สุดหน้า คันพวกเจ้ามาใหม่เขียนอยู่ เด้มากินอยู่นี่ล่ะ กับฝรั่งหมู่ฝรั่งร้านอาหารชนเผ่า เขาเจ้ามี dancing มีอันดนตรี กับฟ้อน traditional dance music show <laughs> ได้เสยมีแต่ผู้ใจจอยสบาย <laughs> นี่วัดจุ่มของ วัดจุ่มของโอ้ ทางนี้บ่ได้เห็นได้มีแต่อยู่ข้างหน้า บ่ได้มาทางหลัง อุ๊บโทษ เอาแต่สิย่างไปทางใดทางใด ก็งาม Double satellite dish. ยนต์เขาขึ้นแล้ว ยนต์มืออื่น ไปอ้อมทางนี้ค่ะบ่อีกย่างลงไปอีก <laughs> ย่างมาบนเก่านี่แหละ <laughs> ถนนอุ่นเฮือนนี่แหละ โอ้พระราชวังเก่า นี่ Share Love Peace Travel สวนอาหารภูสี
รถก็
สิกินอยู่บลูลากูนมื้อแลงบ่ ฮะ ดินเนอร์ จองโต๊ะไหม จองโต๊ะใส่ชื่อเจ้า บลูลากูน กินมื้อแลงนี่ ไปจองโต๊ะไหมมื้อแลง6 โมงแลงเพิ่นเปิด6 โมงแลง จองโต๊ะ
แค่นั้นมันเหรอ
อ่ะฮะ จองโต๊ะไว้
จองเลย
อ่ะฮะใส่ชื่อเจ้า
ที่จองโต๊ะอย่างนั้นเลย สอง
ใส่ชื่อเจ้าฮะ6 โมงแลงบ่จะได้กินจักโมง
จะว่า
6นี้เพิ่นเปิด6 โมงแม่นบ่ เปิด6 โมงเพราะว่า9 โมงรถตู้มาหับ ก็จะมีเวลากิน3 ชั่วโมง บลูลากูน
เอาประมาณจะมัน6 โมงเนาะ
อือฮึ
6 โมง
กินแล้วเพื่อ main dish กิน dessert นะ9 โมงแล้วก็9 โมงหยังแล้วก็ลงไป หารถ
แขกเกิน
อ๋ออาหาร เด็กอยู่ลุ่มพุ่นเด้บลูลากูน
2
สองคน เพิ่นเอาเบอร์นำบ่
อันวิลาสนามเนาะ
อืม
วิลาสนาม A A Y N A N ข้างในหรือข้างนอก
ที่ไหนงาม
ข้างในงาม อยู่ไหนงาม
ไปเบิ่ง